สวัสดีครับกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ เมื่อวานเนี่ยเป็นดาร์บี้แมตช์เลยเป็นเป็นบิ๊กแมตช์ประจำทัวร์นาเมนต์นี้เลยก็ว่าได้นะครับ นั่นคือเกมระหว่างญี่ปุ่นพบกับเจ้าภาพฝรั่งเศสนะครับ ก็ก่อนเกมเนี่ยใครหลายคนเนี่ยก็คิดว่าฝรั่งเศสเนี่ยน่าจะชนะประมาณ สิบห้า แต้มขึ้น เปิดเกมมาฝรั่งเศสเนี่ยเล่นได้ดีมากมาตรฐานดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น victor Wembanyama ลูดี้ gobert เล่นดีมากเล่นดีแบบเล่นดีแบบโอ้โห การ rebound บอลการ follow บอลฝรั่งเศสกินหมดเกมวงในเกมใต้แป้นฝรั่งเศสทำได้ดี ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยได้ สาม คะแนนของคาวามูระแล้วก็ได้ความสามารถเฉพาะตัวของ ruihachimura ตื้อเกมกันอยู่ แม้ว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะดูทรงสวยกว่านะ แต่ความแม่นของญี่ปุ่นเนี่ยทำให้เขาอยู่ในเกม จบ quarter แรกเนี่ยฝรั่งเศสนำสามสิบสองต่อยี่สิบห้า เข้าสู่ quarter ที่สอง ผมมองว่าเนี่ยคือจุดเปลี่ยนของเกมนะ quarter ที่สองเนี่ยฝั่งญี่ปุ่นกับฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยเปิดตัวสำรองมาทั้งคู่เลย แต่ว่าตัวสำรองของญี่ปุ่นทำงานได้ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็น watanabe ไม่ว่าจะเป็นฮาโอ้โหฮาจิเมะอะไรเงี้ยก็คือตัวสำรองของญี่ปุ่นน่ะเล่นได้ดีมากทำให้ในช่วงตอนแรกเนี่ยที่โดนนำอยู่นะ แทนที่จะโดนนำห่างไปอีก แต่กลายเป็นว่ากลับมาเป็นเกมที่สูสีกันพอสูสีกันเนี่ยเปลี่ยนตัวจริงกลับมาใน quarter ที่สองเนี่ยมันห่างกันประมาณ สาม แต้ม ห้า แต้ม สาม แต้ม ห้า แต้ม แล้วก็พอห่างสอง play เนี่ยเขาขอเวลานอกตัดเกมตลอด มันก็เลยเกาะกันอย่างเงี้ยสามแต้ม ห้า แต้ม สาม แต้ม ห้า แต้ม จบครึ่งแรก ฝรั่งเศสนำ สี่สิบเก้าต่อ สี่สิบสี่ มีช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นตีเสมอ สี่สิบ เท่า แล้วก็พลิกกลับมานำได้ มันเห็นแล้วว่าสู้กันได้ ซึ่ง quarter ที่สามเนี่ยจุดสำคัญเลย เปิดเกมมา victor Wembanyama เนี่ยโดนฮอกินสันจับเล่นไม่ออก ป้องกันดีไปสอง play หลังจากนั้นเนี่ย victor Wembanyama หายไปจากเกมเลย เรื่องเกมรุกเนี่ยตอนแรกเนี่ย quarter แรกหรือครึ่งแรกเนี่ยเด่นมากๆ quarter แรกนี่เทพเลย quarter สองนี่ประมาณนึง quarter สามเจอฮอกินสันจับเนี่ยเริ่มจะไปไม่เป็นละลูดี้ gobert ก็เล่นได้ไม่ดี quarter สามเนี่ยสอง star ของฝรั่งเศสเนี่ยหลุดออกไปเลย แล้วก็กลายเป็นญี่ปุ่นเนี่ยเล่นอยู่ในเกมเล่นอยู่ใน tempo ของตัวเอง ก็เกาะแต้มกันมาเรื่อยๆ ส่วนฝรั่งเศสเนี่ยได้พวกตัวเก๋าไม่ว่าจะเป็นยาบูเซเล่แล้วก็สเตอร์เซล คนนี้เล่นดีมาก ทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยยังรักษาสกอร์นำอยู่ หกสิบเก้าต่อหกสิบสี่ แล้วก็เข้าสู่ quarter สุดท้าย quarter สุดท้ายเนี่ยมันมีจุดสำคัญของเกมหนึ่งจุดก็คือประมาณผ่านไป สาม นาที ruihachimura เขามาฟาวนะเขามาตีบอลตีไม่โดนแล้วเขาเอามือเป็นเหนี่ยวศอกลูดี้ gobert ไว้ ซึ่ง quarter สามเนี่ยเขาเคยฟาวหนึ่งที แต่ว่าผมว่ามันไม่เป็น flagrant foul อะแต่กรรมการให้ruihachimura เนี่ยมี flagrant foul ติดตัวไว้หนึ่งละ แล้วก็มาโดนฟาวรุนแรงตอน quarter สี่อีกทีนึง เมื่อโดนฟาวรุนแรงสองทีเนี่ยเขาก็ต้องเดินเชิญออกจากสนามนะครับ ซึ่งตอนลุยโดนไล่ออกเนี่ยลุยเขาหน้าเหลอเลย เพราะเขาเหมือนแบบเหมือนเขาไม่ได้จำว่าเขาโดนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาไม่รู้ด้วยมั้งว่าเขาจะโดนไล่ออก สุดท้ายเขาฟาวรุนแรงสองทีก็ต้องออกจากสนามไป หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาจริงๆในฐานะคนดูเนี่ยคิดว่า มันจบแล้วญี่ปุ่น แต่กลายเป็นว่าเอา watanabe ลงมามาป้องกันใต้แป้นก็ทำได้ดีมาก แล้วก็ kawamura หลังจากนั้นเนี่ยก็ฉายเลย เล่นโอ้โห ยิง สาม แต้มสำคัญ โยกใส่ลูดี้ gobert ยิง big shot พาญี่ปุ่นเนี่ยกลับมาสู่เกมได้ กลับมาตีเสมอ และท้ายเกมเนี่ยขึ้นนำด้วยซ้ำเหลือ สิบสี่ วินาทีสุดท้าย ญี่ปุ่นยังนำอยู่ สี่ คะแนนเลย ญี่ปุ่นยังนำอยู่ แปดสิบสี่ ต่อ แปดสิบ แล้วก็มีช็อตปาฏิหาริย์นะครับ ซึ่ง เป็นสตาร์เซล ก็เป็นการ์ดตัวจี๊ดที่เล่นดีทั้งเกมเลยยิงอยู่เรื่อยๆสตาร์เซลเนี่ยได้บอลมาบอลดีดออกมาสตาร์เซลโยกหนึ่งที แล้วก็ kawamura เข้าไปชิด มือเนี่ยไปแตะโดนสะโพกนิดนึง แล้วก็เขาโดดยิงปุ๊บผู้ตัดสินเขารออยู่แล้วเจ้าภาพก็เป่าเป็นฟาวล์ลง ก็เป็น สาม แต้มลง แล้วก็ได้ยิงลูกโทษแถม หนึ่ง ลูก แล้วก็สตาร์เซลไม่พลาด ก็ตีเสมอไป แปดสิบสี่ เท่าเข้าสู่ช่วงต่อเวลานะครับ ก็ในช่วงต่อเวลาเนี่ยก็ไม่มีอะไรมาก ฝั่งฝั่งฝรั่งเศสเนี่ย Wembanyama กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดี คืนฟอร์มเดิมทำให้ สู้ไม่ได้ญี่ปุ่น แม้ว่าจะสู้แล้วนะ พยายามกลับมาตอนแรกๆเนี่ยสู้ไม่ได้เลยโดนนำอยู่ หก แต้มด้วยซ้ำแล้วก็สู้เวมบา Wembanyama ไม่ได้อะแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไล่มานะ ไล่จนเหลือ สอง แต้ม สุดท้ายก็แพ้ไป เก้าสิบสี่ ต่อ เก้าสิบ เป็นเกมที่น่าเสียดายมากๆนะครับ เรามาคุยประเด็นสำคัญเลยแล้วกันนะครับ จะไม่ผ่านข้ามจังหวะสถิติมานะครับ ก็สถิติเนี่ยมันมันก็เป็นเกมที่สูสีนะแลกกันไปแลกกันมามีช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นเนี่ยได้ run สวยๆ แปดศูนย์ ก็มี แล้วก็ข้อดีของญี่ปุ่นเกมนี้เขายิง สาม แต้มแม่นมาก เขายิง สาม แต้ม สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยยังเกาะอยู่ในเกมนี้ได้ ส่วนเกม rebound บอลแม้จะเสียเปรียบ เขา rebound อยู่ สี่สิบเอ็ด ครั้ง ฝรั่งเศส สี่สิบเก้า ครั้ง แต่ก็ทำได้ดีประมาณนึงแหละ แล้วก็หลายต่อหลายอย่างเนี่ย turnover ญี่ปุ่นคุมได้ดีกว่า สิบ ครั้ง ฝรั่งเศส สิบสอง ครั้ง ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยสู้ด้วยความแม่นยำล้วนๆนะครับ Man of the Match ในใจผมนะครับ ผมขอเลือก yukikawamura นะครับ yukikawamura เนี่ยเมื่อวานเนี่ยมี ยี่สิบเก้า คะแนน มี เจ็ด rebound มี หก assist แล้วก็มี หนึ่ง steal เขามี Effective บวก ยี่สิบสี่ เขายิงลงไป เก้า ลูก สาม แต้มยิงลงไป หก ลูก field goal สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ yukikawamura เนี่ยเมื่อวานคือเรียกว่าเป็นทุกอย่างของญี่ปุ่นละ ทั้งการ run เกมแล้วก็ท้ายเกมเนี่ยเป็น the แบกของทีมเลยก็ว่าได้ มันมัน big shot มาจากแกล้วนๆเลยทั้ง quarter หนึ่งที่ยังยื้อได้ก็ สาม แต้มของแก ท้ายเกมกลับมานำก็เพราะแกและลูกที่มันได้นำตอนท้ายอ่ะลูกไปขวิดเอาฟาวสเตอร์เซลเนี่ยก็เป็นความเก๋าของแกล้วนๆเลย มัน เมื่อวานเนี่ย yukikawamura พลาดอย่างเดียวพลาดตรงจุดฟาวเดี๋ยวไปคุยประเด็นถัดไป แต่ว่าในฟอร์มการเล่นเนี่ยมันมันสมบูรณ์แบบมากๆ แล้วมันนอกจากความสมบูรณ์แบบเนี่ยมัน มันเป็นเหมือนสิ่งที่ผมรู้สึกคือ ผมอยากแบบเออผมอยากโชคดีเหมือนเด็กอะแบบว่าผมอยากได้ดูบาสเกมเนี้ยตอนอายุที่แบบ สิบห้า สิบหกอะถ้าผมดูบาสตอนสมัยผมเล่นบาสอะบางทีแบบ yukikawamura มันอาจจะเป็น แรงบันดาลใจอาจจะเป็น inspiration ว่าเฮ้ย คือเราอะเล่นบาสมาด้วยความรู้สึกว่าเฮ้ยโหถ้าคนตัวสูงมันต้องเก่งนะคนตัวเล็กมันต้องแบบเสียเปรียบนะแต่แต่เกมเนี้ย yukikawamura เขาทำให้เห็นแล้วว่าแล้วไงอะสูงกว่าแล้วทักษะคุณดีหรือเปล่าคุณดูยูกิเดี๋ยวแบบทั้งเลี้ยงทั้ง cross ทั้งพาแล้วจังหวะแบบหนึ่งหนึ่งอะโยกใส่รูดี้ gobert ที่ยิงใส่หน้าไปอะโอ้โหแบบ เราไม่เคยเห็นคนแบบร้อยเจ็ดสิบสู้คนสองเมตรได้ดีขนาดนี้มันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนตัวเล็กว่าแบบเฮ้ยถ้าคุณเก่งจริงเลี้ยงได้ยิงได้ส่งได้ run เกมได้ คุณก็มีที่ยืนในในระดับบาสโลกเมื่อวาน yukikawamura สำหรับผมนะเป็นเป็น man of the match เป็นความแตกต่างของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ประเด็นที่สองนะครับขอแวะมาที่ดาวเด่นของฝรั่งเศสแล้วกันนั่นคือ victor Wembanyama Wembanyama เนี่ยมี สิบแปด คะแนนมี สิบเอ็ด rebound มี หก assist แล้วก็มี สองบล็อก สอง steal นะครับเขามี field goal ระดับ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มี สาม แต้มสำคัญเป็น สาม ลูก field goal หกสิบเปอร์เซ็นต์ Wembanyama เนี่ยพูดจริงๆนะในความรู้สึกคือเมื่อวานน่ะต้นเกมดีมากเปิด quarter แรกมาเล่นอย่างกับเทพเลยเล่นเหมือนจะเก็บไปประมาณ สิบ คะแนนละ quarter สองก็ทำได้ดีพอ quarter ที่สามเปิด quarter มายิงไม่ลงสองลูกเริ่มจะหายไปจากเกมและยิ่ง quarter ที่สี่มาเจอฮอว์กินสันเจาะฮอว์กินสันไม่เข้าโพสต์หนึ่งต่อหนึ่งไม่ได้ สองสาม นาทีท้ายแต้มที่ควรทำได้ทำไม่ได้แต่ยังดีเล่นเกมรับได้ดีอ่านจังหวะตามบล็อก yukikawamura ตาม rebound บอลตามเกะกะใต้ห่วงเกมรับดีนะแต่แต่ นี่คือ นี่คือดาวอันดับหนึ่ง นี่คือเซนเตอร์ที่ทุกวันนี้เขาอยู่ใน top top สิบของโลกละ แล้วคุณดูอีฮอกินสันเดเซนเตอร์ญี่ปุ่นน่ะ ฮูเขาคือใครแต่ว่า Wembanyama ทำอะไรเขาไม่ได้อันนี้ไม่ได้ติว่า Wembanyama แย่นะแต่มันทำให้เห็นแล้วว่าเฮ้ย Wembanyama เรารู้สึกไหมว่า Wembanyama เป็นเซนเตอร์ แต่ถ้า Wembanyama หันหลังให้ห่วงแล้วเจอเซนเตอร์ทีมตรงข้ามอ่ะ เราจะรู้สึกเลยว่ามันจะยังไม่ได้แต้มอ่ะ มันมัน ด้วยรูปร่างขนาดนั้นด้วยความเก่งของเขาอ่ะถ้า post play อ่ะมันควรจะได้แต้มแต่แต้มของ Wembanyama ไปจากการชูตหมดผมรู้สึกว่าถ้า Wembanyama จะสุดกว่านี้เขาต้องมี post play ที่ขาดกว่านี้หนึ่งต่อหนึ่งเจอเซนเตอร์คนไหนเขาต้องต้องอมได้ต้องกินได้เหมือนแบบฮาคีมที่มันพลิกได้หรือว่าดันแคนก็ได้ดันแคน post post fade มายิงชิงปั้นผมมองว่าเกมใกล้ห่วงของ Wembanyama ต้องเติมของนะมันมันเป็นเกมที่ชัดมากๆขนาดฮอกินสันเป็นเป็นเซนเตอร์ no name อ่ะในโลก basketball อ่ะนึกออกไหมเราก็รู้จักแค่อยู่ญี่ปุ่นแต่ว่าในโลก basketball คือคือผมว่าเขาไม่ได้เก่งขนาดนั้นน่ะผมว่าเวมบี้ถ้าอยากจะดีกว่านี้ลูกใต้แป้นลูกใกล้ห่วงเนี่ยต้องต้องเพิ่มอาวุธนะไม่งั้นจะ มันเป็นเกมเปิดแผลเวมบี้เลยอ่ะยิ่ง ท้ายเกม quarter สาม quarter สี่อ่ะถ้าแพ้เนี่ยผมว่าเขาเละยังโชคดีนะที่กลับมาต่อเวลาแล้วเขาก็ทำได้ดีเลยพาทีมชนะในตอนท้ายนะแต่อาวุธต้องเติมนะครับในประเด็นที่สามเนี่ยก็พูดถึงจังหวะของ ruihachimura ละกัน ruihachimura เนี่ยผมมองว่าเกมนี้เขาเป็น เขาเป็นผู้นำของญี่ปุ่นละกันเขามียี่สิบสี่คะแนนเขายิงเจ็ดลงสิบเอ็ดในสองคะแนนนะยิงสามแต้มลงไปสามลูก field goal หกสิบเปอร์เซ็นต์ field goal โดยรวมเนี่ยยิงไปสิบลูก field goal หกสิบสองเปอร์เซ็นต์เขามี rebound สามครั้งซึ่ง เกมนี้ruihachimura ฟาวแค่สองครั้งแล้วก็เป็นฟาวรุนแรงสองครั้งเลย flagrant foul สองครั้งเลย ผม ไปดู replay บ่อยมาก จังหวะแรกเนี่ยเขาสไลด์สไลด์ไอ้นั่นข้ามเข้ามาเขาดันออกไป ความรู้สึกผมนะผมอาจจะผิดก็ได้นะผู้ตัดสินมาคอมเมนต์ได้เลยนะ ผมว่าจังหวะแรกไม่ฟาวรุนแรง ไม่ฟาวรุนแรงในความคิดผมนะผมว่าจังหวะแรกไม่ฟาวรุนแรงจังหวะที่สองโอเคบอลรูดี้ gobert เขาเขาขึ้นไปละเขาตีมือมือที่โดนบอลไม่โดนแล้วเขาไปดึงศอกลงมา ผมว่า ให้ได้ผมว่าจังหวะสองให้ได้แต่จังหวะแรกไม่ใช่ผมว่าจังหวะแรกมันมันไม่ควรได้อย่างนั้นซึ่งruihachimura เขาเราไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าว่าถ้ามันเป็น flagrant foul สองทีเนี่ยมันจะโดนไล่ออกจากสนามซึ่งเจ้าตัวเนี่ยจังหวะที่เขาฟาวเสร็จเขาหน้าเหลอเลยเขาก็ยังคิดว่า เขาคุณลองไปสังเกตอาการเขาหลังจากฟาวครั้งที่สองอ่ะเขายังคิดว่ามันปกติไม่มีอะไรก็ฟาวก็ฟาวไปสิแต่กลายเป็นว่าเอ้าฟาวรุนแรงสองครั้งก็โดนเชิญออกสนามซึ่ง ซึ่งตอนนั้นในในฐานะคนดูเรารู้สึกว่ามันแพ้แล้ว มันมันแพ้แบบมันแพ้เลยอ่ะเราเราคิดแบบนั้นนะยังไม่ทันดูหลังจากนั้นนะเรารู้สึกว่าruihachimura เมื่อวานมันเป็นมันเป็นหัวใจของทีมมันเป็นคนที่ป้องกัน wembanyama แล้วก็เกมรุก เกมรุกญี่ปุ่นเนี่ยสังเกตไหมว่ากว่าจะได้แต้มอ่ะมันต้องได้แต้มจากวงนอกทั้งหมดเลย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คนคนเดียวที่จะได้แต้มจากข้างในได้อ่ะไม่ว่าจะเป็นการจ้ำสองคะแนนการหมุนเข้าไปเล่นใต้ห่วงมันมีแค่ruihachimura เท่านั้นทั้งเกมรับเกมรุกมันหายไปกับลุยหมดเลยผมรู้สึกเสียดายแทนผมรู้สึกว่าถ้าลุยยังอยู่เนี่ย มันน่าจะช่วยได้มากกว่านี้เนอะแม้ว่าตอนหลังเกมมันจะลื่นไหลนะแต่ว่าลุยมันยังไงเกมรับเกม rebound เกมป้องกันมันทำได้ดีมากก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเด็นที่ แม่เสียดายแทนลุยแหละเมื่อวานลุยเล่นได้ดีมากนะสำหรับผมลุยเนี่ยยอดเยี่ยมนะแต่ว่าเนี่ยแหละเป็นจุดเล็กๆน้อยๆของเกมนี้นะครับ ประเด็นต่อมาครับทางฝรั่งเศสเนี่ยก็ ในฐานะที่คนคนอเมริกาเนี่ยเขาด่าเอ็มบีดนะผมว่าถ้าคนที่เชียร์ฝรั่งเศสนี่ควรจะด่ารูดี้ gobert นะรูดี้ gobert เนี่ยมีเจ็ดคะแนนมีสิบห้า rebound มีสาม assist แล้วก็มีสองบล็อก effective บวกสิบแปดนะครับ field goal โดยรวมยิงลงไปสามลูก field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ โอเคอะสถิติสุดท้ายมันสวยนะแต่เรารู้สึกว่าบางช่วงเวลารูดี้ gobert เหมือนไม่ค่อยมีประโยชน์ต่อเกมเท่าไหร่เกมรุกเนี่ยลงมาเวลาเขาลงมาเนี่ยเกมรุกจะตื้อเลยทันทีแล้วก็รู้สึกเหมือนว่าเวลาเขาลงมาเนี่ยเกมของทางญี่ปุ่นเนี่ยมันมันจะดู flow ขึ้นดูลื่นขึ้นแม้ว่าค่าบวกลบสุดท้ายรูดี้ gobert จะบวกสิบสองก็ตามนะ อื มัน มันมีจุดอ่อนอ่ะมันมีจุดอ่อนเรื่องยิงลูกโทษอ่ะยิงห้าลงหนึ่ง field goal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมรู้สึกว่า รูดี้ gobert เนี่ยมันก็ดีอ่ะเกมเกะกะใต้ห่วงเกมป้องกันเกม rebound อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเห็นชัดแล้วว่าตอนนี้ Wembanyama มันแซงรูดี้ gobert ไปไกลเรียบร้อยแล้วการเป็นผู้เล่นที่ไม่มีเกมรุกเลยเนี่ยมันก็เหนื่อยแล้วก็ท้ายเกมเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า บางช่วงเวลาเนี่ยที่ทีมเขาจะไล่นะเขายังถอดรูดี้ gobert ออกเลยแล้วใส่ยาบูเซเล่ลงมาสองคนที่เด่นของฝรั่งเศสเนี่ยผมมองว่าวันนี้ใส่ยาบูเซเล่ลงมาแล้วได้ประโยชน์ยาบูเซเล่เนี่ยมีสิบสามคะแนนมีสามแต้มสามลูกถือว่าเป็นตัวที่เปลี่ยนเกมหนึ่งคนและอีกหนึ่งคนเนี่ยเขาใส่สเตอร์เซลลงมาสเตอร์เซลไอคนที่ยิงสามแต้มแล้วได้ฟาวล์ปิดเกมนั่นแหละเขามีสิบเจ็ดคะแนนแล้วก็มีสาม assist จุดเด่นของสเตอร์เซลเนี่ยมันคือไปป้องกันไปเกะกะไปแบบไปกัดไม่ปล่อยเนี่ยอันนี้เขาทำได้ดีมากก็ถือว่าฝรั่งเศสเนี่ยเกือบตายแต่กลับมาได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นเกมที่ตอนนี้เขาการันตีเข้ารอบแล้วเขาชนะมาสองเกมแล้วก็ เออเอานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดไปก่อนเดี๋ยวหลุดไปเจออเมริกาตบแน่นอนผมมองว่าฝรั่งเศสชุดนี้ ตัวจริงกับตัวสำรองมันจะมีช่วงเวลาที่เปลี่ยนตัวสำรองแล้วเกมมันจะกระตุกไปหน่อยอันนี้มันมันยังต้องต้องปรับจูนกันต่อไปนะครับ ประเด็นต่อมาเนี่ยนั่นคือลูกเจ้าปัญหานะครับลูกของ yukikawamura ที่ฟาวล์ four point play ตอนท้ายเกมเป็นจุดเปลี่ยนของเกม คือตอนนั้นเนี่ยมันเหลือประมาณสิบกว่าวิสิบสี่ สิบ สิบสี่วิมั้งสิบสี่วิเนี่ยแหละแล้วก็ฝรั่งเศสเปิดบอลเข้ามาเขาเซตไปเข้าในญี่ปุ่นเข้าไปลุมดีดออกมาข้างนอกแล้วก็มีคนไป contest ก่อนมีคนไปป้องกันก่อนแล้วก็สเตอร์เซลเขาเคาะหลบไปทีนึง yukikawamura เข้าไปชิดแต่ว่ามือเนี่ยมันไปจับโดนสะโพกแล้วก็เขาโดดจ้ำยิงไป ซึ่ง คิดเห็นอย่างไรอ่าคิดเห็นอย่างไรก่อน ผมผมเองนะผมเองนะความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมว่าไม่ฟาวผมว่าไม่ฟาวผมว่า ผมว่าถ้าจะฟาวก็เป็นฟาวที่แบบ soft มากอะคือมันมันแตะปุ๊บแล้วมันก็คือมันนึกออกว่ามันรีบสไลด์มามาแตะโดนตัวนิดนึงแล้วก็ดึงมือลงซึ่งมันก็ไม่ได้รบกวนการยิงอะไรอะแล้วพอเขาจ้ำยิงไปมันก็เป็นเป็นฟาวลงแล้วก็ยิงสามแต้มลงเนอะช่องว่างสี่แต้มสิบสี่วิยิงสามแต้มลงมาเก็บลูกโทษตีเสมอแปดสิบสี่เท่า ผมว่ากรรมการ soft ไปอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะผมว่ามัน มันไม่เป่าก็ได้แต่แต่เข้าใจได้ว่าเป็นเจ้าภาพเลยเป่าให้แต่ อีกมุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่ง ต้องย้อนไปถามยูกิแหละว่าแบบ จะไปชิดอะไรขนาดนั้นนึกออกว่าคือคุณมีสิบสี่วิเขายิงสามแต้มต่อเขายิงสามแต้มลงสิบสี่วินะเขายิงเขายิงสามแต้มลง คุณก็ยังจะได้เปิดบอลและก็ยังได้นำอยู่หนึ่งคะแนนและเดี๋ยวได้บอลมาเนี่ยเดี๋ยว set play กันเขาก็ต้องตีฟาวคุณแล้วเมื่อวานเนี่ย yukikawamura เนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงมากแต่แต่เข้าใจได้บางทีเนี่ยในเกมตรงนั้นเนี่ยบางทีมันมันคิดไม่ทันหรอก มันมันนึกออกไหมส่วนตัวผมว่าเขาคิดไม่ทันหรอกแต่อีกอีกมุมนึงอ่ะ ต่อให้คิดแล้วอ่ะมันก็ไม่ฟาว คนดูคนดูแบบเราก็เห็นแล้วว่าลูกนี้มันไม่ฟาวแน่ๆแต่ผู้ตัดสินเขาเป่าอะไรเงี้ยมันก็มันก็เป็นบทเรียนนะว่าแบบเฮ้ยอะไรที่แบบเจอเจ้าภาพเจออะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณต้องระวังเนื้อระวังตัวคุณต้องคุณต้อง save ตัวเองมากกว่าปกติอีกหนึ่งเลเวลเลยอ่ะซึ่ง yukikawamura ก็ก็พลาดไปแต่ว่า ผมชอบผมชอบอย่างหนึ่งคือ ผู้เล่นญี่ปุ่นเขาแบบ เขาก็หงุดหงิดประมาณนึงนะแต่เขาก็ไม่โวยวายไม่แบบหัวเสียมากนะเขาก็มาเล่นกันต่อแต่ต่อเวลาก็โดนไปนะแต่ว่าช่วงต่อเวลาหลังจากที่เขาตั้งตัวติดเนี่ยเขาก็ run กลับมาผมว่าถ้ามีอีกสักสามนาทีเนี่ยญี่ปุ่นก็พลิกเกมได้นะแต่ว่ามันก็เป็น what if แหละก็ต้องชม ความยอดเยี่ยมของสเตอร์เซลด้วยที่ลูกท้ายเกมขนาดนั้นยิงได้เพราะว่าสเตอร์เซลนี่เด่นมากจริงๆนะต้องต้องยอมรับไปก็ต้องเป็นบทเรียนนะว่ามันก็เกิดคำถามว่าคุณนำสี่แต้มสิบสี่วิคุณจะไปชิดอะไรขนาดนั้นเกิดการฟาวได้ไงถ้าคุณหลบออกมาแบบเกือบจะชิดแล้วคุณก็ดึงตัวเองออกมาเลยไม่ไปแตะไม่ไปยุ่งอะไรเขาเลยเขายิงลงคุณก็ได้เปิดบอลอันนี้ก็เป็นเป็นความความน่าเสียดายแล้วกันที่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะก็ ภาพรวมเนี่ยตอนแรกจะดูคู่อื่นนะเมื่อวานดูคู่นี้คือคืออิ่มเลยกินคู่เดียวคืออร่อยอิ่มเต็มท้องเลยก็ภาพรวมเนี่ยผมผมชอบเกมนี้มากเกมนี้อาจจะเป็นเป็นหนึ่งในบาสที่ ที่ดีที่สุดที่ผมดูมาในในชีวิตนี้เลยแล้วก็เป็นเกมบาสที่ นอกจากสูสีสนุกกันตลอดพลิกกันได้ตลอดทั้งเกมเนี่ย มันมันได้รับแรงบันดาลใจแบบ เต็มหลอดเลยค่ะคุณคือหัวใจแม่งแบบฟูมากอ่ะ คือมันไม่ใช่คนเอเชียด้วยกันให้กำลังใจนะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ย มุมนึงอ่ะ เออคนเอเชียคนตัวเล็กๆแบบเราอ่ะ กีฬามันมันไม่มีแบบจำกัดส่วนสูงอ่ะแม้ว่าโอเคตัวเล็กจะเสียเปรียบในเกม basketball แต่เขาทำให้เห็นแล้วว่าถ้าคุณดีพอมันไม่มีคำว่าเสียเปรียบหรอกคุณเล่นได้คุณสู้กับเขาได้เขาจะเป็น เอ็น บี เอ จะเป็น draft เบอร์หนึ่งเป็น draft หาอะไรเราญี่ปุ่นแม่งไม่มีหาอะไรเลยเราเล่นด้วยระบบเล่นด้วยความใจสู้มันสู้ได้ทั้งเกมรับเกมรุกมันมันยอดเยี่ยมมากๆอีกประเด็นหนึ่งแถมเล็กๆแล้วกันอาจจะไม่ได้พูดเมื่อกี้นี้ผมมองว่าเกมนี้ข้อดีคือ quarter สอง เขามี watanabe เบอร์สามสิบสี่ที่ทิป gobert ตอนท้ายอ่ะ ผมมองว่าก่อนเกมเนี่ยผมมองว่าญี่ปุ่นชุดนี้จะสู้ฝรั่งเศสไม่ได้เพราะว่าเกมวงในเนี่ยมันสู้ไม่ได้เลยเมื่อวานเนี่ยเกมก่อนที่เจอเยอรมันเนี่ยพอเปลี่ยนเซนเตอร์สำรองเป็นจาคอบมามันเล่นไม่ได้แต่เมื่อวานเนี่ยพอเปลี่ยนเป็น watanabe watanabe เนี่ยลงมาใน quarter ที่สองมันเล่นได้มัน rebound บอลได้พอมัน rebound บอลได้มัน feel กับเกมได้แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมันเริ่มจะมีการบล็อก gobert บล็อก โฟนิเย่แล้วก็กลายเป็นเซนเตอร์คนสำคัญผมมองว่าญี่ปุ่นเนี่ยยัง ยังกลมกล่อมนะยังเป็นทีมที่ดูสนุกแต่สถานการณ์ตอนนี้เขาติดลบเยอะสุดในกลุ่มเขาโดนเยอรมันมายี่สิบโดนฝรั่งเศสไปอีกสี่เขาติดลบยี่สิบสี่ซึ่ง ก็ต้องไปดูกลุ่มข้างๆเซอร์เบียเห็นไหมเซอร์เบียแพ้แพ้อเมริกาไปเดี๋ยวมาดูว่า ญี่ปุ่นยังไม่ตายซะทีเดียวนะต้องชนะบราซิลแล้วก็ต้องชนะให้เยอะๆยังมีโอกาสเข้ารอบเป็น ที่สามที่ดีที่สุดอยู่แม้ว่ามันจะยากมากๆแต่ก็ ยังมีความเป็นไปได้นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งทีมที่ผมให้กำลังใจในโอลิมปิกครั้งนี้แล้วกันพวกคุณยอดเยี่ยมมากๆเมื่อวานมันคือหนึ่งเกมที่สุดยอดที่สุดเท่าที่ดูบาสมานะครับคิดเห็นอย่างไรมีประเด็นไหนที่ตกหล่นไปพูดคุยกันได้เช่นเดิมนะครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ